โอ้เขาเขาไปไหนกันหมดแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยปล่อยหมาไว้อยู่นี่ นะคะ ที่เรามานั่งกินข้าวกัน โอ้ตายแล้ว ดูทุกคนดู ดูน้ำจ้า โอ้ เอาไม่ทันเลยค่ะเนี่ยซุ้มพังหมดแล้วที่เรามานั่งกินข้าวกันน่ะ อือหือ แสดงว่าฝรั่งที่พักอยู่แถวเนี้ยเขาน่าจะ อพยพกันไปหมดแล้วเลยเนาะ กลัวเพราะว่าน้ำมาแบบเนี้ย ถ้ามันมาก็เอาไม่ทันนะจ๊ะถ้าไม่รีบไปอ่ะ อืมพังหมดเลยจ้ะ สภาพ โอ้ น่ากลัวแฮะ ไปดีกว่าค่ะทุกคน <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้าคืนนี้ฝนไม่มามาตกใส่ก็คงไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าฝนลงมาเหมือนเมื่อคืนนี้ก็ไม่แน่จ้ะทุกคน น่ากลัวจ้ะน้ำป่าเนี่ย มาแล้วมันมาเร็วมันเอาอะไรไม่ทันละจ้ะ ดูเนี่ยซุ้มเราเคยมานั่งกินข้าวกันนะจ๊ะ พังหมดเลย